ครับผมก็เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมวันนี้นะครับใครอยากมีก้นสวยๆนะครับขาเรียวๆกระชับกระชับนะครับแล้วเจอกับพวกเราได้เลยครับวันนี้เราจะฝึกกล้ามเนื้อ
ขาครับผมใช่แล้ว
ขานะครับผมเดี๋ยวพี่บางอธิบายนิดนึงครับว่ากล้ามเนื้อขาเนี่ยทำไมเราต้องฝึก
กล้ามเนื้อขานะครับคือทำไมต้องฝึกหลายๆคนนะครับจะละเลยผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยละเลยการฝึกกล้ามเนื้อขาจนทำให้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้านบนและด้านล่างเนี่ยไม่เท่ากัน
balance นะครับในส่วนของ balance นะครับ
นะครับใช่แล้วครับผมแล้วก็ ถ้ากล้ามเนื้อขาไม่แข็งแรงเนี่ยมันส่งผลหลายๆอย่างเลยนะครับ
ใช่ครับ
อย่างเช่นหลังนะครับแนวกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเนี่ยนะฮะถ้าไม่แข็งแรง
หรือ hamstring นะ hamstring นะครับ
ใช่ถ้าไม่แข็งแรงเนี่ยเราเวลาเรายืนนานๆนั่งนานๆนั่งทำงานนานๆเนี่ยโอกาสเราที่จะปวดหลังเนี่ยสูงนะครับผม ทุกอย่างในร่างกายเนื้อในร่างกายเนี่ยการออกกำลังกายพยายามให้ support เล่นให้ balance ด้วยกันทั้งหมดทุกตัวดีกว่าครับ
ใช่ครับ ในหมวดของผู้หญิงบ้างครับคุณครูเชอรี่ครับวันนี้ไหนๆก็มาเป็น guest พิเศษของเราแล้วนะครับคุณครูเชอรี่อยาก
ใช่แล้ว
มีขาที่สวยไหมครับอยากมีก้นที่งอนๆไหมครับผม
ค่ะ เป็นเป้าหมายเลยค่ะ อยากจะมีก้นที่กลมชัดและขาที่เรียวกระชับอะค่ะ
โอ้โห งั้นวันนี้ได้เลยครับวันนี้เราจะมาฝึกกล้ามเนื้อขากันนะครับเพราะฉะนั้นได้ guest พิเศษแล้วเรามาชมกันครับว่าเราจะฝึกยังไงท่าแรกก็คือท่าที่ยอดฮิตเลยครับท่า squat นะครับ squat วันนี้เราจะใช้ machine นะครับเพราะว่าสำหรับมือใหม่ๆนะครับอาจจะใช้ body squat ก่อนก็ได้นะครับแต่ว่าวันนี้คุณครูเชอรี่นะครับพอฝึก weight มาระยะหนึ่งแล้วนะครับค่อนข้างจะแข็งแรงเราเลยให้ใช้เป็นสมิธนะครับ เรามาดูว่าฝึกยังไงนะเดี๋ยวให้พี่บางลองอธิบายดูครับ
ก็เดี๋ยวให้ครูเชอรี่นะครับผมเข้าไปอยู่ในเครื่องสมิธแล้วผมจะคอย save อยู่ด้านหลังให้
ใช่ครับเดี๋ยวพี่บางจะ save ด้านหลังนะครับ นะครับข้อควรระวังอีกนิดนึงนะครับการวาง position ร่างกายสำคัญนะครับก็คือ 1 การวางตำแหน่งขานะครับวางเท่าช่วงหัวไหล่เปิดปลายเท้าออกเล็กน้อยนะครับผม
ข้อมือนะครับพยายามตั้งตรงนะครับแล้วก็แขนแทงศอกบนด้านหลังนะครับ จังหวะที่ลงเดี๋ยวเราปลดล็อกก่อนนะครับ น้ำหนักใช้ไม่น้อยเลยเนี่ยข้างละ15 กิโล
ครับผม
แข็งแรง
ค่อนข้างแข็งแรงนะครับพี่บังนะใช่
แข็งแรงถือว่าแข็งแรงมากครับ
แข็งแรงมาก
นะครับย่อตัวทิ้งสะโพกมาด้านหลังนะครับบล็อกลำตัว ลงคอขนานตั้งฉาก90องศาแล้วก็ถีบขึ้นมานะครับใช้แรงจากฝ่าเท้าต้นขาด้านหน้า
ตอนผ่อนลงนะครับหายใจเข้า
หายใจเข้า คุมท้องนะครับ
แรงขึ้นหายใจออก
ออก
นะครับ
นะครับหายใจเข้า
อึ๊บ
ท่านี้จะทำให้กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้านะครับทำงานได้เต็มที่
ใช่ครับ เป็นท่าเรียกว่าเฮดของขาเลยก็ได้ครับเป็นท่าที่สำคัญมากนะครับสำหรับ squat เพราะว่าใช้กล้ามกลุ่มกล้ามเนื้อขาที่มากใช่ไหมครับพี่บัง
ใช่แล้ว
ใช่ครับโดนหลายส่วน
สิ่งที่ควรระวังคือหัวเข่าอย่าให้หัวเข่าสะบัดครับหัวเข่าให้เปิดตามปลายเท้ารักษาหัวเข่าให้อยู่แนวเดียวกับปลายเท้านะครับ
ครับผม
ครับช่วยลดอุบัติเหตุของกล้าม
โอเคครับผม
ของหัวเข่าไม่เกิด
รู้สึกยังไงบ้างครับคุณครูเชอรี่ท่านี้ feeling อยู่ตรงไหนบ้างเอ่ย
ฟินมากโดนมากหน้าขา
หน้าขา
แล้วก็ตามไปด้วยในส่วนกล้ามเนื้อที่เป็น ตัวช่วยตัวรอง
ครับผมครับสำหรับกล้ามเนื้อที่เราฝึกวันนี้ก็คือเป็นกล้ามเนื้อหน้าขานะครับในท่าของ squat นะครับเป็นกลุ่มกล้ามเนื้อขานะครับพอลงไปลึกๆหน่อยจะโดนกล้ามเนื้อ hamstring ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นท่านี้ค่อนข้างจะเป็นออกหลายมัดนะครับพี่บังท่านี้
ใช่ครับอยู่ที่มุมที่เราลงนะครับถ้าลงพอดีนะครับเราก็จะเน้นต้นขาด้านหน้าถ้าลงลึกไปหน่อยเราอาจจะโดนก้นและต้นขาด้านหลังเข้าไป
ใช่ครับ ใช่ครับข้อควรระวังนะครับท่านี้1ตำแหน่งที่วางเท้านะครับ position ของลำตัวนะครับหลังนะครับท่านี้นะครับถ้าท่านใดที่มี belt นะครับหรือว่าเข็มขัดนะครับช่วยในการ safety นะครับก็ควรจะใส่
ใช่ใช่ถ้าน้ำหนักที่มากเกินไป
นะครับผม ใช่ครับนะครับ
นะครับที่ ยังไม่แกนกลางลำตัวยังไม่แข็งแรง
ยังไม่แข็งแรงมากใช่ไหมครับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของหน้าขาแล้วก็หลังขาเราฝึกไปแล้วนะครับทีนี้คนไหนที่เดินแล้วรู้สึกขาเบียดจังเลยขาด้านในเนี่ยท่าต่อไปไม่ควรพลาดนะครับมีชื่อว่าท่า sumo squat นะครับอุปกรณ์ที่ใช้เราจะใช้ดัมเบลนะครับพี่บังลองพี่บังฝึกไปกับพร้อมคุณครูเชอรี่เลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้นะครับเป็นดัมเบลนะครับท่ายืนนะครับยืนให้กว้างกว่าหัวไหล่นะครับเปิดปลายเท้าออกครับ เวลาเราย่อลงนะครับ จุดโฟกัสก็คือวางขาด้านในนะครับเวลาย่อลงให้เข่าแทงออกไปตามลายปลายเท้านะครับเดี๋ยวทั้งสองท่านนะครับใช้ตัวเปล่าก่อนนะครับลองฝึกสัก5ครั้งเพื่อจับ feeling นะครับ
feeling นี้เนี่ยลักษณะเดียวกับทหารฝึกแทงปลาไหล
ประมาณนั้นประมาณนั้นครับพี่บังใช่พูดง่ายๆก็ประมาณ
นะ โดยที่แบบ เราไม่ได้ใส่ weight ลงไป
ใช่ครับเดี๋ยวเราใช้ body ก่อนนะครับลองสัก5ครั้งนะครับ ลงหายใจเข้านะครับพอดันขึ้นปุ๊บหายใจออกนะครับ ลองทำตามได้นะครับที่บ้านนะครับมาเราทำพร้อมกันดู1 2เริ่มครับหายใจเข้าอึ๊บขึ้นหายใจออกขึ้นช้าๆนะครับตอนลงหายใจเข้าช้าๆลงมาครับ หลังตั้งตรงนะครับหน้ามองตรงนะครับเชิดอกขึ้นนิดนึงครับ ระวังนะครับมุมหัวเข่านะครับจะแทงออกไปตามลายปลายเท้านะครับผม อีก2ครั้งครับ หายใจเข้า อึ๊บหายใจออกอีกครั้งหนึ่งครับ โอเคเป็น body นะครับยังไม่มีอุปกรณ์ทีนี้ชุดต่อไปจะมีอุปกรณ์นะครับโดยเราใช้เป็นดัมเบลนะครับผมเรามาฝึกยังไงนั้นมาชมกันครับ คนละ10 ครั้งนะครับ
ถ้าเตรียมนะครับให้ดึงดัมเบลเข้ามาอยู่ใกล้ตัวที่สุด
ใช่ครับสาเหตุที่พี่บังบอกว่าอยู่ใกล้ตัวเพื่อ save หลังใช่ไหมครับพี่บัง
ใช่ไม่งั้นเราจะก้ม
เราจะโค้งไปรับนะครับอันตรายมากอ๋อถ้างั้นนึกออกเลยเพราะฉะนั้นท่านี้เราสามารถก้มหยิบของได้พี่บัง
ใช่ใช่ครับ เป็น movement ของการใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่พี่บังมีไหมครับแบบเคยหยิบของแล้วแบบหยิบอย่างเงี้ยครับอันตรายมากนะครับเราเอา movement นี้ไปหยิบของได้ก็คือเอาวัตถุนะครับเราเดินเข้าไปใกล้ๆวัตถุนะครับแล้วใกล้ๆค่อยๆยกขึ้นอย่างนี้ครับเพื่อจะ save กล้ามเนื้อหลังของเรานะครับแล้วก็สำคัญนะครับกระดูกสันหลังเนี่ยมีอันเดียวพี่บัง
ไม่มีสำรองไม่มี
ไม่ มีสำรองเพราะฉะนั้นต้อง save เขาไว้นะครับโอเคงั้นเรามาฝึกกันเลยครับสำหรับ
โอ้
sumo squat โดยใช้อุปกรณ์เป็นดัมเบลนะครับ10 ครั้งนะเพื่อนๆที่บ้านฝึกไปตามเลยนะครับ
โอเค
มา อึ๊บถ้าเตรียมครับยืนมาปุ๊บย่อลงหายใจเข้า หายใจออก ดีหนึ่งช้าๆครับ สองดีมากครับดีมาก อึ๊บ สามเห็นไหมครับหน้าเชิดตั้งตรงอกผายนะครับ ดีจุดโฟกัสก็คือหว่างขาด้านในแล้วก็หลังขานะครับหรือว่า hamstring นั่นเอง นี่ ช้าๆนะครับ ค่อยๆขึ้น ขึ้นเป่าลมหายใจออกนะครับผ่อนแรงลงหายใจเข้า อึ๊บ ผมขออีก2ครั้งครับ อึ๊บ อีกครั้งหนึ่งครับผม อึ๊บ โอเค ค่อยๆย่อลงนะครับแล้ววางใน position เดิม โอเค เป็นยังไงบ้างครับคุณครูเชอรี่
ฟินมากเลยค่ะ
ฟินมากนะครับจุดที่โดนเมื่อกี้เป็นไงบ้างครับ
กล้ามเนื้อด้านในเลยค่ะ
อ๋อขาด้านในนะครับใครที่มีขาเบียดหรือไม่อยากมีหรืออยากให้มันกระ firm ตรงนี้นะครับท่านี้ไม่ควรพลาดพี่บัง
ใช่แล้วแถมจะทำให้ก้นเนี่ยกระชับและแน่นขึ้นด้วย
อ๋อที่สำคัญนะครับบริเวณนี้มันเป็นศูนย์รวมของเส้นเลือดฝอยนะครับถ้าเราฝึกให้มันแข็งแรงนะครับเราจะกระตุ้นฮอร์โมนเพศได้ดี นะครับจริงๆ ทำให้เราอ่อนกว่าวัยด้วย
อันนี้ฝึกทุกวันเลยฝึกทุกวัน
<laughs> ครับผมเพื่อนๆทางบ้านนะครับไม่ควรพลาดเลยนะครับท่านี้ ทีนี้ท่าต่อไปนะครับเราจะใช้ bodyweight เลยนะครับเป็นท่าที่กลุ่มกล้ามเนื้อขาเหมือนกันนะครับก็จะโดนก้นด้วยโดนหน้าขาด้วยนะครับท่านี้มีชื่อว่า leg lunge นะครับท่าก็บอกครับง่ายๆเลยครับ leg lunge ก็คือ lunge ขาไปด้านหลังหรือไปด้านหน้านั่นเองแต่วันนี้เราจะฝึกแบบ lunge ไปด้านหลังนะครับเดี๋ยวพี่บางหันข้างนิดนึงครับ โอเคคุณครูเชอรี่หันหน้านะครับ ท่านะครับข้อควรระวังนะครับท่านี้ก็คือ ระวังหัวเข่านะครับอย่าโน้มตัวไปข้างหน้านะครับเรามาฝึกพร้อมกันดูครับก้าวขาซ้ายไปด้านหลังก่อนนะครับ ยืนตั้งตรงนะครับก้าวปุ๊บ ค่อยๆย่อลงครับ ดีขึ้นมาอึ๊บก้าวกลับ ไป อึ๊บ ดีครับ10 ครั้งครับ อึ๊บ ดี หายใจเข้า อึ๊บ หายใจออก ขึ้น ดีครับ ใช่เห็นไหมครับทั้งคุณครูเชอรี่และพี่บังเนี่ยเขาจะตั้งตัวตรงนะครับหน้ามองตรงนะครับเชิดอกขึ้น นะครับเพราะว่าถ้าเราโน้มเนี่ยโอกาสที่หลังจะบาดเจ็บสูงมากใช่ไหมครับพี่บัง
ใช่ครับ
คุณครูเชอรี่เป็นไงบ้างครับโดนไหมครับ เห็นไหมครับเห็น movement ทั้งสองท่านไหมครับ movement ดีนะครับมันจะเลี่ยงการบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นท่าที่ถูกต้องสำคัญมากนะครับคนที่ฝึกทางบ้านนะครับเริ่มจาก bodyweight ก่อนก็ได้ครับผม โอเคครับผมเป็นไงครับพี่บังท่านี้มีอะไรฝากถึงน้องๆที่บ้านไหมครับ
ก็ เดี๋ยวนะครับขอหายใจแป๊บหนึ่ง
เหนื่อย <laughs> เราฝึกจริงนะครับเหนื่อยจริง
ค่ะ
นะเพราะว่า
ไม่มีตัวแสดงแทนนะ
ใช่เพราะว่าจะได้ทราบถึงความรู้สึก
ค่ะ
นะ
สำหรับเชอรี่คือ โดนมากเลยค่ะ
โดนมาก
ใช่ค่ะยิ่งเราโฟกัสตามที่พี่เขาบอกนะคะถึงจะช้าจำนวนครั้งไม่มากแต่มันได้แล้วมันโดนในกล้ามเนื้อที่เราโฟกัสจริงๆค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมในการฝึกขาในวันนี้นะครับอย่าลืมเอาไปฝึกกันนะครับ